มาล้างเห็ดเอาไปนึ่ง โอ้ย ดอกตะมุตะมิเลย ดอกเห็ดก็ได้ เกลือลงไป ตามด้วยผงนัว ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่หลายแซ่บหลาย คลุกเคล้าให้เข้ากัน แต่ดอกสวยๆ จ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้าพี่น้อง ได้เห็ดมาแล้วเราก็มาทำเมนู สาวติ๊กว่าสินึ่งไปกินกับป่นกับแจ่ว กับป่นกบเนาะบ่าวเคนเนาะ เฮาได้กบสองตัวในคืนเดียว ได้หัวค่ำไปได้ละแจ้งอีก
ได้แบบฟุก
เออ ติ๊กก็เลยเอามาต้มตำป่นจ้ะ ต้มอยู่ตอนนี้ ต้มกบมันสุกแล้วเหลือแต่ป่น มาล้างเห็ดเอาไปนึ่ง โอ้ย ดอกตะมุตะมิเลย ดอกเห็ดก็ได้ พอดีแซ่บเลยได้ดอกเห็ดเนาะบ่าวเคนเนาะ
ซ้ำนี่แหละพอดีแซ่บ
นี่ เดี๋ยวจะนึ่งแล้วก็ โอ้ย ซาวรสดีจักหน้อย กินกับป่นกบเผ็ดๆ จักหน่อยบัดนี้ โอ้ย คือสิแซ่บคัก
จะแซ่บดีจะเห็ดอันนี้
เห็ดเผิ่งหั่นแหละ จักเผิ่งหยัง
เป็นหมู่เลยได้มันออก
แม่น หมู่ใหญ่เลยแหละ เวิ้งเลย
ดอกน้อยก็ยังตั้งหลาย นักน้อยแฮง จิ๊ดๆ ออกหลายรุ่น
เห็ดมีหลายรุ่นเนาะ
แต่เห็ดส้มนี่ เห็นว่าออกนานได้เนาะ เขาจะไปหาเห็ดส้มกัน
ออกนานเลย ออกใหม่เรื่อยๆ
ๆ ออกใหม่เรื่อย
เห็ดส้มนี่ข้อดีของเพิ่น เพิ่นนานโรยบ่าวเคนเด้ ดอกบานส่ำใดก็ยังแข็งอยู่ เห็ดอย่างอื่น เห็ดเผิ่งเข้าเนี่ย บานปุ๊บเนี่ยเอามาล้างเนี่ย โอ้ย เปื่อยเลย แต่เห็ดส้มนี่หันลื่นๆ แข็ง อยู่ได้นานเนาะ
ดอกแข็ง
แต่ก็บ่ค่อยอยากจะลอดสายตาดอก เพราะเพิ่นเด่น เพิ่นเหลื่อมๆ ใส่โลด แดงแป๊ดใส่เลย
น้อยส่ำใดก็เห็น
แม่น รสชาติออกเปรี้ยวๆ นี่ค่ะ นึ่งนี่มันมีเห็ดเผิ่งขมจ้ะ บ่าวเคน สาวติ๊กพยายามเอาไว้ข้างล่างสุด นึ่งนำกันนี่ล่ะ เพราะว่าไอ้เพิ่นจั่งบ่ต้องเอาน้ำขมไปถืกหมู่หั้นนะ
แซ่บๆ ไว้ข้างบน หวาน
ล้างใกล้แล้วเลย แต่มันบ่ค่อยเลอะเนาะบ่าวเคนเนาะ
บ่ค่อยเลอะ
ใบไม้มันหนา
ไม่หนา บ่ค่อยดินกระเด็นใส่
โอ้ย นึ่งแล้วเพิ่นก็ยุบลงดอกหวา เพิ่นก็สิบ่หล่นหวดแบบนี้ดอก
รอบนี้เห็ดส้มนี่ก็หลาย เห็ดเผิ่งส้มนี่ รสชาติเปรี้ยวๆ แซ่บเด้ มันออกเปรี้ยวนิดๆ
อยากรู้รสชาติเห็ดผึ้งในมือบ่าวเคนนี่ล่ะ ว่าสิหวานส่ำใด เห็ดผึ้งหมู่นี่ สาวติ๊กเอิ้นเห็ดผึ้งหมู่แล้วกัน ยังบ่ได้เข้าไปอ่านคอมเมนต์พี่น้องบอกว่าจักเห็ดหยัง คือมาถึงเฮาก็ฟ้าวล้างเลยหั้นนะ ในระหว่างที่กำลังล้างนี่ก็ปล่อยคลิป พี่น้องยังบ่ได้คอมเมนต์นำ ยังบ่ได้อันนี้ ก็เลยยังบ่รู้ว่าสรุปแล้วมันชื่อว่าเห็ดผึ้งอะไร เสียงอะไรเมื่อกี้นี่
เสียงเก้าอี้
ห่วย นึกว่าตดฉันดอก
เสียงเก้าอี้
โอ้ นึกว่าล้างเห็ดหลายจนตดแตกฉันดอก เด้ อ่ะ เดี๋ยวสาวติ๊กขอตัวเอาเห็ดไปนึ่งให้สุกก่อน เดี๋ยวค่อยมากินนำกันเนาะจ้า
ดำๆ
เอา มันคือดำอันนี้ ผึ้งหยังอันนี้ก็ได้
ถ่านนี่
เห็ดผึ้งถ่านดิ <laughs> ดำปี๋ๆ เลยขาวเพิ่นเนาะ
รอยขา รอยถูกอันนั้นฮะ
รอยมีด
ปาดอะ เออ เป็นสีดำ
มันมีหลายสายพันธุ์ดีเด้ เห็ดผึ้งนี่เด้ จักเห็ดผึ้งหยัง เห็ดผึ้งหยัง ผู้ใดเพิ่นจำได้ หมู่บ้านเพิ่นหลายเนาะ ทางอุบลพุ้นเลยเนาะ เห็ดผึ้งเพิ่นสิหลาย
ใช่
หลากหลายอีหลี บ้านสาวติ๊กบ่ค่อยหลายจ้ะ
แต่ปีนี้ก็เริ่มเห็นอยู่เด้
หลากหลายคือกันเนาะ
หลาย
สุกแล้ว ปรุงเครื่องจ้ะบัดนี้ เครื่องของเราก็จะมีเกลือ สาวติ๊กบ่ใส่ดอกรสดี สาวติ๊กว่ามันคาว นี่ ใส่เกลือลงไป ตามด้วยผงนัว ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่หลายแซ่บหลาย คลุกเคล้าให้เข้ากัน อุ้ย ดอกเห็ดได้หอมๆ มาสองหน่วย นึ่งนำกันเลย อุ้ย ดอกเห็ดตะมุตะมิน่ากินมาก นี่ มาพี่น้องมาแซ่บนำกันเด้อ ก่อนหน้ากันนี่มีป่นกบนำ พี่นะ ป่นกบ โอ้ย เด็กๆ ป่นกบกับแจ่วพริกผงจ้ะ เดี๋ยวค่อยไปบีบมะนาวใส่จักหน่อยให้มันส้มๆ ผู้ใดมักแบบใดก็จิ้มอันนั้นจ้า เวลาแซ่บแล้ว ไข่เจียว ไข่เป็ด ป่นกบ นึ่งเห็ด แจ่วพริกขั่ว พริกผง ส้มๆ มาเด้อ มาเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ย หิวข้าว กลับจากป่าเห็ดก็หิวข้าวขนาด แมงวัน ชิมก่อนเด้อ ชิมดอกเห็ดที่เขาว่าน่ะ มันสิรสชาติแบบใดบ่เคน นี่ นี่ นี่
หวาน
หวาน หอม ครับ เห็ดผึ้งนี่ได้ปะเนี่ย ผึ้งส้ม ส้ม <laughs> รสชาติส้ม คุยกบเลยเนี่ย
เปรี้ยว
เปรี้ยวเนาะ รวมๆ
คนไปหากันดีๆ เลย
ตอนบ่าวเคนสาวติ๊กมา คนยังไหลไปอยู่
ไปเรื่อยๆ ไปทั้งวันแหละวันเนี้ย
ผู้เมือผู้มาเนาะ เห็ดเผิ้งขมเลย เห็ดเผิ้งขมก็เข้ากัน กินกับป่นกบกับแจ่วส้มๆ นี่
ยำเห็ดเผิ้งถ่าน นี่แหละครับ ดอกอะไร ดอกที่เขาเป็นสีดำครับ
ชิมดู ดอกสีดำเนี่ย
ดอกสีดำมีดอกเดียวเลยนะ
มีดอกเดียว
ยังไงเราจะมุมใดก็จืด กินไป เดี๋ยวเถอะ
หวาน
หอมมั้ย
บอก เห็ดเผิ้งขมมันเข้ากันนี่ ดูเห็ดเผิ้งเข้าอันนี้ เราต้องหากินเห็ดเผิ้งขมก่อน
ใช่ไหม กลิ่นเหมือนเห็ดไหม้ๆ แนวนึงค่ะ
บอก กลิ่นเหมือน
ขึ้นดังเลย กลิ่นเหมือนไฟไหม้หม้อแนวนึงค่ะ
แมงตอม แมงหวี่ตอมตา
บ่มีรสชาติหยัง
มาเมื่อย
นอนให้เห็ดผึ้งแซ่บ นอนให้ได้เห็ดผึ้งอันนี้หลายๆ ครับ
ส้ม
ส้มเลยล่ะ
บ่มัก
แซ่บอยู่แล้ว
กินด้วย
เปรี้ยวๆ คนเคยไปหานี่แหละ ทั้งหลายเห็ดผึ้งส้มออกพอ เปรี้ยวเผ็ดบูดเนาะ ติดเม็ดเลย
ขอกินเห็ดผึ้งขมดีกว่า
แกง
กินแกง เออ กินไข่เจียว ข้าวจั่งบ่ติดมือ
มันไม่ได้
บอกแต่บอกคือเจ้าของกับติดมือ
เอาติดมือ
นั่งกินข้าวตอนนี้สิเที่ยงจ้ะพี่น้องจ๋า แต่ว่าสาวติ๊กเปิดคลิปให้พี่น้องเบิ่งยามใดบ่รู้เด้อ แต่ว่ากินข้าวนี่ค่ะ คือสิเที่ยง เห็ดผึ้งขมกินกับแจ่วกบเข้ากันขนาดเลย
เห็ดผึ้งข้าวดอก
แต่ที่แน่ๆ เห็ดผึ้ง เห็ดผึ้งหมู่นี่ค่ะ แซ่บที่สุด
กรอบ มันกรอบ เห็ดผึ้ง คน โอ้ย หลาย คนไปรับซื้อก็หลาย รถกระบะสองคัน ไปรอรับซื้อเห็ด ก็เอาถังน้ำเย็นมาเลยแหละ บางคนเพิ่นก็ขายได้เนาะ
ขาย
กินหลายเทื่อละ
แม่น หาขาย
ขายแล้วบัดนี้ มีคนมารับซื้ออยู่ ป่าเห็ดติ๊ก
ผึ้งหวานบ่เพิ่น เห็นผึ้งขมมาให้เด้อ
เยอะหนึ่ง
เอามาแม่ โอ้ นี่ดอกม่วงๆ ใหญ่ๆ นี่ นี่ นี่
ดอกม่วงๆ นะ นี่ ไม่เลย
ผึ้งขม
ผึ้งขมเลย
แซ่บแซ่บ
มันสะใจเลยแหละ
ฮะ มันคือบ่ขมบ่หลายนะบ่าวเคน มันแม่นอยู่บ่ เอ้า ชิมเบิ่ง
ชิมมา ขมนิดๆ
เอาดอกค่ะ
มันแบบบ่ขมแบบ
บ่ขมปี๋
ติดคออ่ะ อือหือ
ดอกใหญ่ๆ นี่
บ่ขมคือเห็ดผึ้งยูคาเด้
เนาะ
เห็ดผึ้งยูคาจะขม
ฮะ ขมบ่ เนาะ
ผึ้งยูคานี่ขมกระโดดเลยแหละ
ต้มสามน้ำ เปิดบ่จืด
เอาเป็นคนมักกินขมนิดๆ น่ะ พอดีแซ่บ
แม่น แซ่บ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 
บ่เค็มกับที่ก็บ่ขมพุ่นละ
ผึ้งขมด้วยนี่ ขมก็ขนาดดองไง ให้กิน ให้กินในหนึ่งแซ่บ
เดี๋ยวส้มๆ หวานนี่เดี๋ยว
บ่อยากให้ส้มๆ มันยังวะ บ่เข้า แกงหัดสิเข้าอยู่
น้ำแซ่บบ่แซ่บ ฝนและแดดแบบนี้ให้ออกเห็ดอะ
ไม่
ออกคักเลยล่ะ
แล้งแล้วบ่
หมดแล้วบ่ฝน
หมดแล้วบ่ฝน ได้ ปลายังไม่ได้กินเลย ขังอยู่
ขังไว้ กบก็ขังไว้ตัวนึง
แม่น ปลาค่อปลาดุก ปลาเล็กปลาน้อยก็จะเป็นของเด็กๆ ต้มใส่ข้าวให้น้องหมาน้องแมว หมานคักหน่อยไปหาเมื่อคืนนี่ อู้ จักปลาจักกบ ปลากับหัวค่ำเนาะ ดึกก็ได้กบ แล้วแจ้งก็ได้กบ มารัวๆ เลยช่วงนี้ เมนูศูนย์บาท ยกเว้นเครื่องปรุง กบก็หาเอง เห็ดก็หาเอง ไข่เป็ดก็เลี้ยงเอง พี่น้องก็แซวได้ ใช้แน่เงิน ใช้พี่น้อง ลูกไปโรงร่ำโรงเรียน
เปรี้ยวๆ แซ่บ
แซ่บแซ่บ
นี่เดี๋ยวให้แซ่บ
แซ่บแซ่บ
ผมชอบอะ คนก็หา แล้วก็มันเหมือนแยะทรายอะ บางดอนแยะนะ
แม่น
กินแล้วแคบๆ เลยแหละ ใส่หู
แซ่บ สึกดอกขมก็ขมนิดๆ จิ้มกับแจ่วกบมันเข้ากันอีหลีจ้ะ
พอดีเลยเนาะ
นะ
เห็ดผึ้งหมู
เฮาก็กินอ้างพี่น้องส่ำนี้แหละจ้ะ กินนอก หลังจากนี้ก็พุ้นแหละอีก 10 กว่านาทีพุ้นแหละ จะกินยาวๆ บ่ได้เนาะ เดี๋ยวพี่น้องสิเบิ่งเลยสิเบื่อ
ครับผม เอาครับ คลิปนี้ฝากเพียงแค่นี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจหน่อยด้วยครับ แล้วพบกันคลิปหน้า คลิปนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า